โรงพยาบาลเซเปียนให้บริการรักษาอาการเจ็บปวดที่ต้นเหตุ ประกอบด้วยทีมแพทย์ที่มีความชำนาญด้านสาขาการระงับปวด ความชำนาญด้านศัลยศาสตร์กระดูกและข้อ ความชำนาญด้านออร์โธปิดิก นำโดยแพทย์หญิงนาตยาอุดมศักดิ์วิสัญญีแพทย์อนุสาขาการระงับปวด แพทย์สาวแกร่งที่มีประสบการณ์มากกว่า สิบเจ็ด ปี ได้รับคำขอบคุณชื่นชมมาตลอดในเทคนิคการรักษาความเจ็บปวดหลากหลายรูปแบบ ทำให้คนไข้ที่เจ็บปวดจนใช้ชีวิตลำบาก เช่น ผู้ที่มีอาการเจ็บปวดเรื้อรัง หรือเจ็บปวดทรมานในการใช้ชีวิต หมุนตัวไม่ได้ นอนหลับไม่สนิท ลุกเดินไม่คล่อง กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ โดยต้องให้ความร่วมมือกับแพทย์ในการกายภาพบำบัดให้ตรงจุด ปัจจุบันมีหลายเคสที่คนไข้เจ็บปวดใช้ชีวิตลำบาก ต้องพึ่งพาลูกหลาน กลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถทำกิจกรรมร่วมกับเพื่อนและครอบครัวได้อย่างเป็นปกติ ติดตามสอบถามข่าวสารหรือข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เซเปียนเพนฮอสพิทอล ดอท คอม หรือ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ Sapiens Hospital ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อหมอนาตยาอุดมศักดิ์นะคะ เป็นวิสัญญีแพทย์ แล้วก็เป็นอนุสาขาด้านระงับปวดนะคะ ก็ที่มาที่ไปในการทำโรงพยาบาลเซเปียนนะคะ อ่า ก็ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองก็ทำเรื่องระงับปวด อยู่นานนะคะ สิบกว่าปี แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็พบว่า คนไข้ก็ยังไม่ ไม่ ไม่ค่อยรู้ว่า เอ๊ะ เหมือน เวลาเขามีปัญหาแล้วเขาจะต้องมาเจอหมอดมยานะ ไม่เคยรู้ว่าคนไข้ปวดหลังหรือปวดคอ หรือมีปัญหาเรื่องปวดจากหมอนรองกระดูก อ่า จะต้องส่งมาเจอหมอดมยา เพราะที่ผ่านมาเนี่ยส่วนใหญ่คนไข้มักจะส่งมาจากหมอกระดูก หรือว่าส่งมาจากหมอกายภาพนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย พอรู้สึกว่า เอ๊ะ ผ่านไปนานแล้วเนี่ย ไม่ ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากขึ้น เลยรู้สึกว่าการออกมาทำโรงพยาบาลระงับปวดโดยของตัวเองเนี่ย น่าจะสามารถทำการตลาดแล้วก็ทำให้คนส่วนใหญ่รู้จักโรงพยาบาลแนวนี้มากขึ้นนะคะ อันนี้เป็นที่มาในการริเริ่มออกมาทำโรงพยาบาล ส่วนทำไมต้องชื่อโรงพยาบาลเซเปียนนะคะ ก็ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่ามันมีหนังสือเล่มหนึ่งที่หลายๆคนก็ รู้จักกันดีนะคะ ชื่อ Homo Sapien แต่คิดว่าน้อยคนมากๆที่จะอ่านหนังสือเล่มนี้จบนะคะ เพราะว่ามันมีความเป็นวิชาการมากนะคะ ก็จะรู้ว่า Homo Sapien ก็คือชื่อของเผ่าพันธุ์มนุษย์นั่นเองนะคะ แล้วก็เผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยเป็นที่รู้กันว่าเป็นสัตว์ที่ประเสริฐแล้วก็ฉลาดนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่าเซเปียนเนี่ยก็คือคำว่าฉลาดเฉลียวนั่นเองนะคะ ก็เลยเป็นที่มาของการตั้งโรงพยาบาลเรานะคะ ที่ชื่อเซเปียน อ่าใช่ค่ะ คือ เอ่อ สาขาเนี้ยมันก็ค่อนข้างใหม่ในเมืองไทยนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็จะมีการเน้นไปทางเรื่องการใช้ยาซะเยอะ คลินิกระงับปวดส่วนใหญ่เราก็จะเน้นให้ยา หลังๆแล้วเนี่ยเราพบว่าการทำหัตถการที่ช่วยเรื่องอาการปวดของคนไข้อย่างเช่นการฉีดสเตียรอยด์การทำหัตถการพวกคลื่นวิทยุหรือว่าการติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเนี่ยได้ผลดีกว่าการใช้ยาเพียงแต่ว่าในการ training แพทย์เฉพาะทางด้านนี้เนี่ยในหลายๆประเทศเนี่ยยังมีความแตกต่างกันมากทำยังไงให้รู้สึกว่า หมอทางด้านนี้ทั่วโลกมีคุณภาพมาตรฐานที่ใกล้เคียงกันไม่ว่าคุณจะจบมาจากอเมริกาคุณจะมาจบจากทางฝั่งยุโรปหรือคุณจะจบทางฝั่งเอเชียเนี่ยทุกคนเนี่ยมีมาตรฐานการรักษาระดับหนึ่งที่อย่างต่ำต้องแค่นี้มันก็เลยมีสมาคมนะคะเขาเรียกว่าเป็น World Institute of Pain มีการที่จะให้แพทย์ทั่วโลกเนี่ยออกมาสอบ รวมกันทั้งเรื่องวิชาการความรู้ทั้งเรื่องการทำหัตถการพวกนี้นะคะแล้วก็ตัวเองเนี่ยก็เป็นแพทย์ไทยคนแรกที่ไปสอบแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรอันนี้ค่ะ ใช่ค่ะเยอะมากค่ะก็ถ้าเกิดว่าเป็นที่อเมริกาเนี่ย pain clinic เนี่ย อ๋อก็โอ้มันก็คล้ายๆเหมือนคลินิกพลาสติกของเรานะ นะคลินิก skin อย่างเงี้ยค่ะก็มีเยอะมากนะคะเพราะว่าจะเห็นว่าทางอเมริกาเนี่ย คนไข้น้ำหนักตัวเยอะนะคะแล้วก็ เรื่องภาวะปวดหลังปวดคอปวดจากข้อกระดูกเสื่อมเนี่ยเจอบ่อยมากในทางอเมริกาแล้วก็เขาต้องการตัวเลือกนะคะเพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็นว่าคลินิกระงับปวดพวกอย่างเงี้ยในทางอเมริกาทางยุโรปเนี่ยมีเยอะมากแพร่หลายมากในประเทศที่พัฒนาแล้วแล้วก็คนไข้ส่วนใหญ่เดินไปโดยตรงโดยไม่ต้องผ่านหมอกระดูกหรือว่าหมอกายภาพแนะนำ ค่ะ ก็จะเห็นว่า แนวโน้มไปข้างหน้านะคะ ตอนนี้เนี่ยสังเกตว่าคนที่เปลี่ยนไปนั่งทำงานออฟฟิศมากขึ้นอาการปวดที่เกิดเนื่องจากการทำงานหรือเราเรียกว่า work related musculoskeletal disorder หรือในคนไทยเราก็จะรู้จักในนามของ Office Syndrome นะคะก็จะเห็นว่าอาการปวดที่มาจากการทำงานจะเริ่มเป็น ที่เจอกันบ่อยมากขึ้นนะคะอันที่สองภาวะประเทศไทยที่เข้าสู่สังคมสูงวัย นะคะจะมีคนสูงอายุมากขึ้นคนสูงอายุมากขึ้นก็จะเกิดความเสื่อมตามร่างกายมากขึ้นอาการปวดตามกระดูกก็จะเยอะขึ้นนะคะอาการปวดหลังนะคะล้าวลงขาเดินได้ไม่ไกลนะคะ แล้วหรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องอาการปวดข้อเข่าปวดข้อสะโพกปวดข้อไหล่พวกอย่างเงี้ยเราจะเจอบ่อยขึ้นในขณะที่อายุที่มากขึ้นมีโรคประจำตัวที่เยอะขึ้นการผ่าตัดเนี่ยย่อมเป็นความเสี่ยงแล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนในครอบครัวเนี่ยค่อนข้างคำนึงถึงและก็กังวลนะคะนอกจากกังวลเกี่ยวเรื่องระหว่างในการผ่าตัดการดมยาสลบยังกังวลผลที่ตามมาอีกว่าทำไปแล้วจะดีหรือเปล่า นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทำให้คนไข้มีตัวเลือกนะณปัจจุบันเนี่ยเรามองถึงสิทธิของคนไข้ก่อนที่คุณจะให้คนไข้ตัดสินใจอะไรที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยคนไข้ควรจะต้องรู้ว่ามันมีตัวเลือกอะไรบ้างซึ่งณตอนนี้มันคือเป็นตัวเลือกอันหนึ่งนะคะแล้วก็ ในบางคนเนี่ยมันเป็น ไม่ใช่ตัวเลือกด้วยมันเหมือนทางเลือกในการรักษาเลยนะคะเป็นเป็นสำหรับบางคนเนี่ยเพราะว่ามันไม่มีข้อบ่งชี้ในการผ่าตัด ในบางอันเนี่ย อาการควบคุมอาการปวดเนี่ยเป็นตัวหลักในการรักษาด้วยซ้ำมีค่ะมีเยอะด้วยซึ่งถามว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยตราบใดก็ตามที่คนไข้ไม่เป็นปัญหาเรื่องอ่อนแรงการผ่าตัดก็อาจจะไม่ใช่ข้อบ่งชี้ณตอนนั้นนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนไข้ที่ต้องไปผ่าตัดเนี่ยมักจะมาจากเรื่องอาการปวดเรื้อรังปวดมากแล้วก็ไม่รู้ทำไงดีนะกายภาพไม่หายกินยาไม่หายก็เลยเป็นที่มาว่าคนไข้ต้องไปสู่การผ่าตัดณปัจจุบันเนี่ยเราสามารถช่วยรักษาภาวะนี้ได้เพราะนั้นคนไข้ที่มีอาการปวดร้าวลงขาเราสามารถฉีดสเตียรอยด์นะคะหรือเราบางคนเราอาจใช้นวัตกรรมของคลื่นวิทยุเข้าไปจี้ตรงเส้นประสาทเพื่อช่วยระงับอาการปวดขานั้นได้นะคะเพราะนั้นคนไข้ก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเหมือนอย่างเช่นว่าถ้ายกตัวอย่างคนไข้อายุน้อยๆสามสิบกว่ามีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกปลิ้นออกมาทับเส้นประสาทเนี่ยเราพบว่าตัวโรคมันหายเองของมันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าคุณสามารถควบคุมอาการปวดให้คนไข้ได้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเนี่ยคนไข้ก็จะผ่านช่วงวิกฤตไปได้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเพราะตัวโรคมันหายของมันอยู่แล้วนะคะอันนี้เราสามารถช่วยได้แล้วเราพบว่าเราสามารถสกัดการผ่าตัดนั้นได้ถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ไม่จำเป็นต้องไปลงเอยแบบนั้นณปัจจุบันแล้วพอมองย้อนกลับไปคนไข้ก็อนาคตระยะยาวเขาก็ไม่มีความจำเป็นต้องผ่าตัดอีกเช่นกันนะคะหรือในกรณีที่สองก็คือในกรณีที่คนไข้สูงอายุที่มีอาการปวดร้าวลงขาเดินได้ไม่ไกลเราพบว่ากลุ่มนี้เนี่ยบางทีการมาฉีดยาสเตียรอยด์รักษาให้คนไข้เนี่ยก็ได้ผลดี ข้อดีของมันก็คือคุณไม่มีความเสี่ยงในการที่จะต้องไปผ่าตัดคุณไม่มีความเสี่ยงในการที่ต้องดมยาเพราะเราฉีดยาชาทำเอาในห้องผ่าตัดใช้เวลาทำประมาณสักสิบนาทีแล้วก็การฟื้นตัวคุณก็ไม่ต้องรอนานขนาดนั้นบางคนเนี่ย ประมาณบางคนก็ดีขึ้นเลยบางคนก็ประมาณสัก สามสี่ วันก็เริ่มดีขึ้นเพราะนั้นระยะเวลาในการฟื้นตัวเนี่ยมันเร็วมากคนไข้กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติรวดเร็วมากนะแล้วก็ มีผลแทรกซ้อนน้อยมากๆแล้วก็สามารถทำได้ ไม่เกินประมาณสักสามครั้งต่อปีจะอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างปลอดภัยในการทำนะคะค่าใช้จ่ายที่น้อยกว่าฟื้นตัวที่ค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็ลดอาการปวดได้ดีนะแล้วก็ลดการกินยาคุณไม่ต้องกังวลว่าคุณจะต้องกินยานานกินยาไปเรื่อยๆแล้วยาจะมีผลกับตับกับไตไหมยาจะมีผลกันเองระหว่างยากับยาไหมเพราะฉะนั้นการรักษาเนี้ยช่วยได้เยอะมากนะคนไข้บางคนเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคิดว่าตัวเองก็มีผลแทรกซ้อนจากยาพอสมควรเหมือนกันนะการไม่กินยาก็ ช่วยได้เยอะกว่า ถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยเราก็มีการรักษาหลากหลายรูปแบบนะคะขึ้นกับสาเหตุถ้ามองอันแรกก่อนก็คือเรื่องที่เราเจอบ่อยๆก็คือเรื่องปัญหาเรื่องปวดหลังนะคะปวดหลังเนี่ยเราพบว่าส่วนใหญ่ภาวะนี้เนี่ยมันมักจะเป็นเรื่องข้อกระดูกเสื่อมเรามีนวัตกรรมในการที่จะ ใช้คลื่นวิทยุนะคะเข้าไป ทำลายตัวเส้นประสาทเพื่อลดอาการปวดจากข้อเล็กๆนะคะที่หลังหรือที่คอนะคะแล้วก็โดยที่ค่อนข้างปลอดภัยไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรไม่ได้ทำให้อ่อนแรงเพราะเป็นเส้นประสาทเล็กๆที่เลี้ยงข้ออย่างเดียวนะคะนอกจากนี้นวัตกรรมอันนี้เนี่ยนอกจากเรารักษาเรื่องอาการปวดคอปวดหลังเรื้อรังได้เนี่ยเราสามารถใช้นวัตกรรมอันนี้เนี่ยในการรักษาอาการปวดเข่าในคนไข้ที่อายุน้อยเกินไปยังไม่น่าที่จะผ่าเข่าเปลี่ยนข้อเข่าหรือคนที่อายุมากเกินไปมีความเสี่ยงในการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าหรือคนที่ผ่าข้อเข่าไปแล้วมีปัญหาเราสามารถใช้นวัตกรรมอันนี้มาช่วยได้นะคะปัจจุบันเราใช้ได้สำหรับข้อข้อเข่าข้อสะโพกแล้วก็ข้อไหล่ นอกจากนี้เนี่ยเรายังใช้สำหรับข้อกระดูกเชิงกรานได้ด้วยในการรักษาอาการปวดอันนี้นะคะหรือใช้นวัตกรรมในการติดเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าเพื่อจะรักษาที่ไขสันหลังนะคะเพื่อที่จะรักษาอาการปวดเรื้อรังในคนไข้ที่เคยผ่าตัดคอหรือผ่าตัดหลังไปแล้วแล้วยังคงมีปัญหาอยู่นะคะอันนี้เราก็สามารถช่วยได้หรือเราสามารถใช้นวัตกรรมในการฝังเครื่องให้ยาซึ่งอาจจะเป็นพวกเครื่องให้ยาคลายกล้ามเนื้อเบโคเฟนหรือเครื่องให้ยาแก้ปวดมอร์ฟีนนะในคนไข้ที่มีอาการปวดเรื้อรังซึ่งไม่มี option อื่นแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยเรายังมีนวัตกรรมในการรักษาคนไข้กลุ่มที่มีอาการปวดมะเร็งนะคะโดยการที่จะใช้แอลกอฮอล์ไปฉีดทำลายเส้นประสาทอัตโนมัติในที่เลี้ยงอวัยวะนั้นๆเพื่อช่วยเรื่องอาการปวดได้นะคะมีนวัตกรรมในการที่จะ บล็อกเส้นประสาท เหมือนกับว่าคนไข้มีปัญหาเรื่องอาการปวดเส้นประสาทเราสามารถใช้นวัตกรรมในการใช้เครื่องอัลตราซาวด์แล้วก็ฉีดยาสเตียรอยด์หรือในบางครั้งเราใช้คลื่นวิทยุความถี่สูงเราเรียกว่า High Voltage Pulse อาร์ เอฟ นะคะในการที่จะบล็อกการนำสัญญาณความปวดจากเส้นประสาทเป็นเส้นๆหรือบริเวณนั้นได้นะคะหรือในบางคนที่มีอาการปวดเรื้อรังมากๆโดยเฉพาะอาการปวดจากมะเร็งจากตรงแนวของเส้นประสาทเป็นข้างเดียวอย่างเงี้ยเราสามารถมีนวัตกรรมในการที่จะ เหมือน notify label ตรงตำแหน่งของคอนะคะไขสันหลังที่คอแล้วก็ไปตัดการนำสัญญาณประสาทตรงนั้นที่บริเวณไขสันหลังที่คอได้เพื่อช่วยเรื่องอาการปวด รุนแรงนะซึ่งพวกนี้เราจะทำบ่อยในเคสที่เกี่ยวกับเรื่องมะเร็งหรือในบางคนเนี่ยเราจะทำในคนไข้ที่เหมือนเป็นขับมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีปัญหาตัวเส้นประสาทแผงเส้นประสาทที่ตรงแถวไหล่เราก็เรียกว่า brachial plexus injury ในบางคนเราก็พิจารณาทำแบบนั้นได้เหมือนกันค่ะเพื่อช่วยลดอาการปวด ค่ะก็จะเห็นว่าในปัจจุบันเนี่ย เอ่อเรามองถึงคุณภาพชีวิตของทุกคนมากขึ้นนะคะแล้วก็ทุกคนมองไปถึงเรื่องการป้องกันด้วยจะเห็นว่า wellness นี่ก็ทุกคนก็ค่อนข้างที่จะ concern มากขึ้นในการที่จะมองถึงการป้องกันทางของเราก็เช่นกันเอ่อเราเป็นการรักษาที่คุณไม่เคยรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้แต่ว่าเป็นสิ่งที่ ทุกคนมองหานะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ไม่ได้มีใครอยากที่จะผ่าตัดหรือกังวลเรื่องการผ่าตัดใหญ่ๆนะ การรักษาโดยที่ไม่จำเป็นแล้วก็ที่ก่อนหน้านี้ไม่มีทางเลือกเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเราเป็นสิ่งที่ คุณสามารถที่จะมาปรึกษาเราก่อนนะเพื่อเป็นทางเลือกในการรักษาก่อนที่คุณจะต้องไปทำอะไรที่มันจะต้องผ่าตัดหรือทำอะไรเยอะๆนะคะเพราะนั้น เราก็ต้องมามามาดูว่าเอ๊ะหลังทำไปแล้วแล้วเราเกิดจะเกิดปัญหาอะไรไหมปัจจุบันเนี่ยเราก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่ให้คุณมาปรึกษานะคะเพื่อจะดูว่าเอ๊ะก่อนที่คุณจะไปถึงจุดนั้นเนี่ยเรามี option อะไรให้หรือเปล่านะคะแล้วก็อาการปวดเนี่ยเป็นสิ่งที่ มีคุกคามกับคุณภาพชีวิตของทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย การควบคุมอาการปวดนี้สามารถทำให้คนคนหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นทุพพลภาพไปแล้วเพราะว่าปวดจนทำอะไรไม่ได้นะแล้วก็ทุกคนในบ้านก็จะมีปัญหากันหมดการรักษาคนคนหนึ่งที่เปลี่ยนจากคนทุพพลภาพกลับมาเป็นคนปกติใช้ชีวิตได้ปกตินอกจากมีผลกับคนคนนั้นแล้วยังมีผลกับครอบครัวของเขาทุกคนนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างถ้าเกิดว่ามีมีใครสักคนในบ้านอย่างเงี้ยเหมือนพ่อแม่แต่ละคนที่แบบว่า มีปัญหาแบบนี้แล้วก็เดินไม่ได้ปวดมากต้องมีคนช่วยดูแลต้องติดเตียงอย่างเงี้ยก็จะเริ่มเข้าใจว่าเอ๊ะ เราจะไปช่วยแก้ไขปัญหาให้คุณได้ยังไงบ้าง ก็ตอนนี้ถ้าเกิดว่ามาปรึกษาทางโรงพยาบาลเซเปียนนะคะก็สามารถ หาได้จาก Google Map นะคะหรือว่าถ้าเกิดว่าดูแล้วเนี่ยเราอยู่ตรงแถว เลียบด่วนรามอินทราใกล้ๆศูนย์แพทย์พัฒนานะคะแถวเหม่งจ๋าย ถ้าให้ง่ายที่สุดก็คือเราอยู่ติดกับโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ประชาอุทิศนะคะก็จะง่ายหน่อยในซอยโรจนนินนะคะ ค่ะก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของโรงพยาบาลได้จากทางเว็บไซต์โรงพยาบาลเซเปียนนะคะซึ่งก็มีข้อมูลสำหรับคนไข้ให้อ่านรายละเอียดนะคะแล้วก็มีข้อมูลแนวทางการรักษานะคะหรือว่าจะสามารถดูเข้าไปใน ไลน์ Official ของโรงพยาบาลก็ได้นะคะณตอนนี้คุณสามารถช่องทางในการติดต่อโรงพยาบาลของเรานะคะคุณสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ของโรงพยาบาลเซเปียนได้นะคะซึ่งมีข้อมูลสำหรับให้ข้อมูลความรู้สำหรับให้คนไข้อ่านได้ด้วยนะคะแล้วก็มีข้อมูลในการรักษาด้วยแพทย์ของเรานะคะหรือว่าคุณอาจจะเข้าไปใน ไลน์ Official ของโรงพยาบาลก็ได้หรือสามารถติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ได้เช่นกันนะคะเบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง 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 สาม เจ็ด ศูนย์ สาม ค่ะ